กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอย เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สาม กันยายน สองห้าหกหก เลข สี่ สาม สี่ ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ตัวกัน สาม สาม และ สี่ สี่ ชุดสามตัว แปด สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ และ ห้า ห้า ศูนย์ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทาง ถ้าชอบตาม ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ